นี่คือฟอยล์ full art เคลือบนูน4ใบ190 MyTurn Z ครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวการใช้งานศาสตราจารย์เหนือความคาดหมายบิ๊กเบลลี่กันครับ ตัวนี้มีความสามารถ success 20,000 นะครับ ทั้งช่อง van และก็ช่อง rear guard เรามาดูที่เมื่อ unit เข้าช่อง van กันก่อนนะครับผมเกิด turn ละครั้งครับ ไหลเข้าช่อง van ครับความสามารถทำงานครับ เราสามารถ call การ์ด1ใบนะครับผมไปไว้ที่ช่อง rear guard ครับ แล้วก็การ์ดนั้นจะบวก power 4,000 ตอนจบ turn เราจะได้จั่ว1ใบ แล้วก็ retire rear guard โอเค ตัวนี้จะบวก 4,000 เป็น 8,000 ครับสมมุติโจมตีไปแล้วนะครับผมแวนการ์ดโจมตีต่อครับ แล้วก็นะครับคีย์ฐานเข้า soul ครับ จั่ว1ใบ power บวก 5,000 จนจบการต่อสู้ครับ twin drive เสร็จแล้วจบ turn จบ turn เสร็จแล้วแน่นอนครับ ตัว skill ฐานตอน ride เข้ามานะครับ อย่างที่แจ้งเข้าไปนะครับ เมื่อ call ลงมาต้อง retire เนาะแล้วก็จั่ว อันเนี้ยเราได้จั่วก่อน ซึ่งสภาพ rear เนี่ยมันตอนนี้มันเป็นสภาพของ soul แล้วมันไม่ต้อง retire นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้จั่วฟรีๆ1ทีครับผม ต่อมาเรามาดู Stride Skill กันบ้างนะครับผมเหมือนกับเมื่อ ride เป็นแวนการ์ดเลยอ่ะ stride ครับทิ้งเกรด3ลงไปครับ เรียก G unit ออกมานะครับผม G unit ออกมา Stride Skill ทำงานครับ เลือก call การ์ดลงไป 1 ใบนะครับผม การ์ดนั้นจะบวก power 4,000 end phase ตอนจบ turn ก็จั่ว1แล้วก็ถูกทำลายไปนะครับผม แต่ไม่ต้องกังวลครับ call ลงมาครับ อันนี้ call ลงมา ใช้ skill ของตัว G unit ครับ ถอด soul หงาย G ที่คว่ำอยู่นะครับผม แถวหน้าของเราจะได้ power บวก 4,000 ตามจำนวนการ์ด G zone ที่หงายอยู่นะครับ ตอนนี้หงาย 1 ใบก็บวก 4,000 นะครับผม แล้วก็แจกเทคแดง turn ละครั้งตี hit แวนการ์ดจะได้จั่ว 1 ใบครับ แล้วก็ตอนจบ turn นะครับผมก็ retire rear guard นั้นทิ้งเอาละตอนนี้นะครับผมตัวนี้ได้ power จากฐาน 4,000 ได้ power จาก G unit อีก 4,000 นะครับเชียร์แถวหน้า ตอนนี้เป็นบวก 8,000 เป็น 19,000 แล้วนะครับผม Success 20,000 นะครับผมเราจะต้องเคลียร์ quest ให้ได้นะครับ Success 20,000 ซึ่ง Success จะรวมการโจมตี boost ด้วยนะครับผมนี่ครับ 19,000 บวก 4,000 ครับ boost โจมตีจะเป็น 23,000 ตอนนี้ power 23,000 แล้วติด Success ทันทีครับนะครับผมเมื่อ rear guard ติด Success นะครับตัวนี้ก็จะเห็นเพื่อนนะครับติด Success 20,000 เหมือนกันนะครับผมก็ติดอยู่ในสถานะ Success อยู่ในสถานะ Success ซึ่ง skill ล่างครับ TB1 ครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตีถ้าอยู่ในสภาพ Success นะครับ ตอนนี้เข้าสู่สถานะ Success แล้ว สามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่ายเลือก rear guard ใบอื่น1ใบ stand แล้วก็อยู่ในนั้นบวก 4,000 ครับผม จบการต่อสู้นะครับผมโจมตีไปแล้ว 23,000 จบการต่อสู้ไปแล้ว จะเลือกจ่ายหรือไม่จ่ายก็ได้ แต่ว่าถ้าเลือกไม่จ่ายตอนนี้มัน once per turn นะครับผมจ่ายไม่ได้แล้วนะครับครั้งที่ 2 ถ้าเกิดมันลุกขึ้นมาตีใหม่ก็จ่ายไม่ได้ โอเค ต่อมาแวนการ์ดโจมตีครับคีย์ฐานเข้า soul ไปโจมตี Triple Drive Check เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวนี้เรารับ trigger นะครับ ตอนนี้อยู่ในสถานะ success ไปแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เราเคลียร์ quest success 20,000 ไปแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะโจมตีนะครับ โจมตีเสร็จแล้วกด skill ได้เลยครับ1 counter blast นะครับผม จบการต่อสู้เสร็จแล้ว จ่ายแล้วก็ stand เพื่อนขึ้นมา โจมตีอีกหนึ่งที่ ตัวนี้ก็จะโจมตีได้นะครับผม โจมตีอีกครับ และนี่ก็จะเป็นรูปแบบการใช้งานของ Big Belly นะครับผม Big Belly ตัวใหม่นะครับ ใช้ได้ทั้งแวนการ์ดแล้วก็ rear guard ด้วยนะครับผม ซึ่ง MyTurnz ครับได้นำมาทำเป็นการ์ด foil full art จำหน่ายที่เว็บ Kidzncardz นะครับผม ราคาอยู่ที่ 4 ใบ 190 บาทเท่านั้น ใครเล่น Get Nature ไม่ควรพลาดครับ